สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee นะคะ อย่างที่เราทราบกันค่ะว่าเมื่อปีที่แล้วได้มีการยุบกระทรวง ไอ ซี ที แล้วก็ตั้งกระทรวงใหม่ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ และพอปลายปีก็แต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคนแรกของประเทศไทยค่ะ หลายๆคนก็อยากจะทราบว่าแล้วนโยบายจะเป็นอย่างไร เราจะขับเคลื่อนประเทศกันด้วยดิจิทัลได้อย่างไร เอิญก็เลยไปคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ไปติดตามกันเลยค่ะ เรื่องของดิจิทัลเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลมุ่งเน้นใช้ในการพัฒนาประเทศนะคะ รวมทั้งเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลที่จะผลักดันประเทศไทยไปสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ หรือยุคที่เปลี่ยนเศรษฐกิจแบบเดิมไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมค่ะ ซึ่งเอิญก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์พูดคุยกับท่านดร.พิเชฐ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคนแรกของประเทศไทย ว่ากระทรวงจะมีทิศทางหรือนโยบายอย่างไรในการขับเคลื่อนประเทศค่ะ นโยบายเร่งด่วนของกระทรวงดิจิทัล ถ้าให้เรียงลำดับเลยตอนนี้อันดับหนึ่งอันดับสองคือทำอะไรคะ
ครับ อันดับหนึ่งก็คือให้ทำงานร่วมกันเชื่อมโยงกันบูรณาการกัน ในกระทรวงเองมีสิบหน่วยงาน
ค่ะ
ง่ายที่สุดคืออะไร ไม่ต้องลงทุนเพิ่มเลย ก็คือเอาของดีๆที่ทำกันอยู่แล้วมาเชื่อมโยงกัน
อันนี้พูดถึงหน่วยงานภายใต้กระทรวงดิจิทัลใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องเอาที่อยู่ในมือก่อนนะครับ
ค่ะ
บางครั้งงานของหน่วยงานหนึ่งเอาไปต่อยอดกับอีกหน่วยงานหนึ่งก็ได้ อย่างนี้สังคมก็ได้ประโยชน์ทันทีนะครับ ในเชิงเนื้อหาเนี่ยสิ่งแรกที่ทางกระทรวงได้ตั้งหลักอยู่แล้ว ก่อนผมเข้ามาด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ก็คือโครงการอินเทอร์เน็ตหมู่บ้าน เป็นเรื่องของการวางสายใยแก้วนำแสง
ก็สานต่อใช่ไหมคะนโยบายนี้
นะฮะแต่มากกว่าสานต่อก็คือเร่งรัดเป้าของเราณวันนี้ก็ประมาณสัก สองหมื่น กว่าหมู่บ้าน
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะซึ่งยากนะครับ แต่ก็จะพยายาม ขับเคลื่อนให้ให้เกิดขึ้นให้ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเราก็ใช้เวลาอีกไม่กี่ปี มันก็จะครบ เจ็ดหมื่น กว่าหมู่บ้านของประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ อีกหนึ่งนโยบายสำคัญของกระทรวงที่ท่านรัฐมนตรีเล่าให้ฟังและมุ่งเน้นในปีนี้ ก็คือเรื่องของการทำดิจิทัลชุมชน ซึ่งมี สาม เรื่องหลักด้วยกันค่ะ
อันที่หนึ่งจะทำเพื่อทำให้ชาวบ้านทำมาหากินได้ดีขึ้น ก็จะใช้ระบบ
อืม
e-commerce
ค่ะ
ใส่เข้าไปนะครับ
ถ้างั้นอย่างนี้เราก็ต้องไปผลักดันกระตุ้นการทำ อีคอมเมิร์ซในด้านต่าง
ในระดับชุมชน อย่าไปสร้างให้ชุมชน ไปทำให้เขารู้ว่าทำยังไง
ๆค่ะ
แล้วในที่สุดเขาทำเอง
อืม
นะครับหรือ
แบบนี้จะยั่งยืนกว่าใช่ไหมคะ
แน่นอนเพราะเพราะเราล้มเหลวมาเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการที่เอาเอาปลาไปให้เขา
ค่ะ
แต่ไม่ได้เอาเบ็ดไปให้เขา
อืม
นะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพว่าเราจะทำ Digital Health เรื่องของ Data Center ให้กับระบบสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
การทำ Cloud Computing ไปจนถึงการติดตั้งระบบ Telemedicine ให้กับระบบสาธารณสุข ตัวที่สามก็คือระบบ e-government ในระดับชุมชน เรามีหน่วยงานที่เป็นสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้ว
อี จี เอ
อี จี เอ นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนโยบายที่ให้ไปก็คือให้ อี จี เอ เริ่มคิดและทำในระดับชุมชน
อืม
การให้บริการจากในส่วนของภาครัฐ นะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าภายในหนึ่งปีถ้าเราได้ทั้งสามแพลตฟอร์มนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังนะครับว่าประโยชน์ของดิจิทัลที่สัมผัสได้
ค่ะ
แล้วไม่ได้สัมผัสเฉพาะเศรษฐกิจฐานหลักเท่านั้น แต่สัมผัสในเศรษฐกิจชุมชน
อืม
นะฮะ ก็จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยเก่งขึ้นนะครับ สุขภาพก็ดีขึ้น
ค่ะ
การรับบริการจากภาครัฐก็ดีขึ้น แล้วถ้าสามอย่างนี้มันเกิดขึ้นจริง ชาวบ้านลงมา จับต้องแล้วก็เล่นจริงด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
กระบวนการเรียนรู้เกิดขึ้นเอง นั่นก็คือ e-learning
ค่ะ
นะครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายกระทรวงใหม่ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นำ ไอ ซี ที นำดิจิทัลเข้าถึงทุกชุมชนอย่างครอบคลุม เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนนะคะ สวัสดีค่ะ โครงการ Young Technopreneur โดยกลุ่มบริษัทสามารถ ศูนย์การค้า ฟอร์จูนทาวน์ ย่านพระรามเก้า อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ